สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ unbox แบบ real ๆ pure ๆนะครับ ท่านจะมีประสบการณ์ไปร่วมไปกับผมนะครับ เพราะว่าเราจะแกะกล่องพร้อมกันแล้วก็ดูข้างในด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นของชิ้นไม่ใหญ่ครับ ไม่ถึงคืบนะ เกือบคืบแล้วกัน เป็นอะไรเป็นไม่ได้ครับ นอกจากแบตอีกแล้วนะครับ <laughs> ผมนี่ก็นะชีวิตวนเวียนอยู่กับแบตนะครับเดี๋ยวมาแกะ unbox เลยครับ อันนี้ก็แพ็คมาด้วยกล่องนะฮะดีเลยนะครับ ยังไงก็อยากให้ร้านแบตหรืออะไรนะครับ ใส่กล่องมาก่อนเป็น first priority อันดับหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นก็ห่อมาด้วย bubble หรือว่ากันกระแทกแบบสุดๆ ก็ยิ่งดีนะครับ นี่ดูร้านนี้ก็โอเคนะแม้จะใส่ไม่เต็มกล่องนะครับ แต่ว่าก็มี bubble ครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่นพอสมควรนะฮะเดี๋ยวดูกันครับว่าของข้างในจะคุณภาพหรือเปล่า ดูจากการห่อแล้ว ร้านไม่น่าจะประณีตเท่าไหร่นะ แต่อยากให้เขาเรียกอะไรอะ balance แบตมาให้เหลือเกินนะครับ คือไม่ใช่อะไรฮะ เวลา balance แบตมาเนี่ย มันจะวัดได้ระดับหนึ่งเลย คือ สมมติว่าร้าน balance มาให้ใช่ไหมแบตมันก็จะโวลต์มันก็จะใกล้ๆกัน โอ้ อันนี้เป็นถุงเหมือนถุงซิปล็อกนะครับนะ อันนี้คือต้องเปลี่ยนยี่ห้อเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ซื้อยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งมานะครับ สีเขียวๆนะครับ โอ้โห ปัญหาแบบกระหน่ำเหลือเกินครับ วันนี้ก็เลยได้ร้านนี้มานะครับ ก็ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะฮะ ก็เป็นคาดขาวครับนะคาดขาวกลมๆนะขาวๆนะ ข้างหลังก็ลบ อันนี้คือจับดูง่ายนะครับเนี่ย ผมยังไม่แกะนะเนี่ย เราก็ดูสภาพครับ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมจะวัดโวลต์ให้ดูด้วยนะครับ แกะมาก่อนเรามาดูก่อนหนึ่งก้อนนะครับว่ายังไงนะ ไม่โฟกัสนะครับ นี่เป็นรหัส LS นะครับ LR 2170 LA นะครับ คือ อันนี้ไม่ได้เขียนมาว่ากี่โวลต์นะ แต่ว่า ไม่รู้ครับ ถ้าเขียนมาแบบนี้นะฮะแต่ดูจากสภาพแล้วก็ ใหม่อยู่นะ ไม่โฟกัสเลยครับกล้องผม อ๋อมีรอยนิดนึง มีรอยนิดนึงน่าจะ ผมไม่รู้ว่าเขา balance มาหรืออะไรหรือเปล่านะหนึ่งก้อนผ่านไปนะครับ แต่ดูจากการใส่อันนี้ก็ โอเคอยู่นะ วิธีการใส่ก็ หันให้ถูกทางนะครับ โฟกัสแต่นิ้วอย่างเดียวเลยนะ นี่มีรอยนิดหนึ่งนะฮะ รอยครูดจากพื้นผิวนะครับ น่าจะไป อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาแบบนี้ก็เลยไม่รู้เลยนะครับว่ากี่โวลต์แต่ว่า <laughs> ก็เอาเป็นว่า เชื่อใจร้านในระดับหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าราคาก็ไม่ใช่ถูกนะครับ คือเมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมว่าการ balance มามันจะช่วยในระดับหนึ่งคือ ขนส่งอะ ประมาณ 1-2 วันใช่ไหมถ้าเกิดว่าแบตมันโอเคอะ โวลต์มันจะไม่ตกมากนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาชาร์จมาเต็ม 4.2 หรืออะไรแบบเนี้ย มันก็หล่นไม่เกิน 4.15 อะไรแบบนี้ก็จะดีมากนะครับ คือแบตมันก็จะรู้ได้ว่ามันเสื่อมไม่เสื่อมหรือว่า ยังไงโดยที่ไม่ต้องวัด ค่า IR หรือว่าค่าความต้านทานโอห์มอะไรต่างๆ ไม่ต้องไป ชาร์จเพื่อดูด้วยนะครับ คือ แค่วัดโวลต์เสียเวลาน้อยสุดแล้วนะฮะ เราก็รู้ได้ระดับหนึ่งว่า แบตมันเก็บโวลต์อยู่หรือเปล่านะครับ ในเวลา 1-2 วัน แต่บางคนร้านไหนที่แบบ อยู่ในกรุงเทพแล้วเขาส่งด่วนอย่างเงี้ยมันก็วัดกันยากนะครับ สุดท้ายมันก็ต้องมา ชาร์จแล้วก็ดูว่า discharge มันได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้มันก็นานนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าร้านเขา ใส่ใจนะทำ balance มาให้ ก็จะดีครับ คือ มันจะรู้ได้เดี๋ยวนั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า เขาไม่ชาร์จมาให้เราก็ไม่รู้อีกนะครับ เพราะว่าแบต อาจจะ 3.6 3.7 แล้ว ถ้าเขาเก็บไว้นานมันก็ตกมามากกว่า 3.6 3.7 ถ้าตกไปมากๆนี่ก็ เตรียมคิดได้เลยครับว่า แบตน่าจะเก็บไฟไม่ค่อยดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาวัดโวลต์กันเดี๋ยว เวลานี้จะ work หรือเปล่านะ ผมนี่ตื่นเต้นเลย เหนื่อยแทนเลยจริงๆ การซื้อแบตอันนี้นะฮะ คือ ต้องเลือกร้านด้วยนะ เดี๋ยวดูครับข้อที่หนึ่ง 3.515 นะครับ ก้อนสอง 3.517 นะ ก้อนที่สาม 3.515 โอ้เย่ ทำไมเด้งๆ 3.513 3.519 ผมคิดว่า ร้านนี้น่าจะ balance มานะครับ ก้อนนี้เด้งๆแปลกๆนะ หรือว่าผมจิ้ม ไม่ถูกมุมแต่ก็ก้อนอื่นก็ ทีเดียวติดนะ คือจะบอกว่าวัดโวลต์เนี่ยนะครับ ดูหลักๆเลยคือจิ้มไปเนี่ยโวลต์ไม่ไหลตกนะครับ คือโวลต์จะนิ่งอยู่นะฮะ อย่าสังเกตถ้าเกิดว่ามันนิ่งอย่างเงี้ยแสดงว่า แบตยังโอเคผมเคยเจอก้อน แบบ มันไหลอะทุกคน เนี่ยอย่างเงี้ยนิ่ง ไว้มีโอกาสจะเอามาให้ดูนะครับคือวัดปุ๊บไหลแบบ ไหลลงนะครับไม่ใช่เพิ่มขึ้นนะครับคือไหลลงไปเรื่อยนะฮะ อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะ balance มาให้ ระดับหนึ่งหรือว่ามัน ไม่ได้ balance แต่ว่า เขาซื้อมายังไงแล้วเขาก็ไว้อย่างนั้นแล้วจนแบตมันตกนะครับเพราะปกติแล้วพวกเนี้ย มันจะก้อนละ 3.6 ถึง 3.7 เพราะถ้าเกิดไม่ชาร์จเนี่ยแล้วทิ้งไว้นานๆแบบสต็อกเก่าค้างอะไรเงี้ย มันก็จะหวบหล่นลงไปแต่ว่าก็ไม่ควรหล่นมากนะครับแบบอันเนี้ย อันนี้หล่นไปสมมุติมัน 3.6 นะ มันก็จะหล่นไปประมาณเกือบ 0.9 นะ เนี่ย 0.8 0.9 อะไรประมาณนี้มันก็หล่นไปประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ว่ามันเสื่อมไม่เสื่อม ผมตอบยากมากเลยคือต้องไปชาร์จแล้วก็ discharge ดูหลายๆรอบนะครับว่ามันอึดจริงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ายี่ห้อดีๆมันจะอึดมากนะเพราะ cycle มันก็500 up นะครับบางอันได้เป็นพันนะ อ่ะวันนี้มาให้ดูประมาณนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ